ยอมเลยยอม เอาจุฬา อีสานขึ้นหน่อย ครึ่งชั่วโมงแล้วฮะ ปั้มไปตวงแล้วไม่ขึ้น ตัวนี้ว่าวสามตัวแล้วมาพยายามขึ้นอีกก็ขึ้นขึ้นลงลง ได้นิดได้หน่อย อันนี้นะชุ่มฮะนะชุ่ม ถ้าปล่อยยาวได้ปล่อยเลยนะ ปล่อยยาวได้ปล่อยเลย ปล่อยเชือกไป ปล่อยเชือกไป ต้นไม้ซะแล้ววะ ยอดไม้ซะแล้ววะ โอ้ ลมบนจะไม่มีซะแล้ววะ วิ่งอยู่เล่นขึ้นอยู่ข้างล่างไม่ขึ้นไปบน แล้วลมบนจะไม่มี โอ้ยเล่นว่าวอีสานมันเหนื่อยจริงๆ <laughs> โอ้ยมันเดินหนีไปจน โอ้ยคนเดินไปจนลงแล้วโอ้ยพอแล้ว วันนี้ที่เก่านะฮะวงแหวน ก่อนถึงด่านเกวียนมาขึ้นสองตัวนะฮะ ขึ้นแล้วตัวหนึ่งตัวนี้ขึ้นนะฮะตัวนี้กำลังกำลังแต่งอยู่ปุ๊บเนี่ยพอดีอะไรล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับมาฮะแฟนคลับมาอยากได้ก็เลยมอบให้คนละตัวเลยฮะโอเคครับโอเคครับมอบมอบให้แฟนคลับครับโอเคครับโชคดีนะเดี๋ยวไงปีหน้าเจอกันเอ้ยหนาวหนาวนี้เจอกันใหม่
ครับ